เลขถูกใจมากเลยพี่
ถูกใจมากเลย
เลขตรงใจที่ผมไป
อืม
ที่หินเลย
อืม
ที่หินน่ะผมไปได้
แม่น้ำเข็ก
ผมผมไปที่แม่น้ำเข่งผมได้ศูนย์ห้า
ได้ศูนย์ห้า
โอ้ไม่ใช่สามห้าเก้า
อ๋อสามห้าเก้า
เออไปไปที่แม่น้ำเข่งอ่ะได้สามห้าเก้าที่ผมมาบอกพี่ที่หินน่ะ
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มายังไงน่ะ มายังไงน่ะเฮ้ย
ฮะ
มายังไงขี่จักรยานมาเนี่ย <laughs> มืด โอ
ค่าน้ำมันพี่ไปยืมยืมค่าน้ำมันน้อย
้ อะไร อะไร
ยืมค่าน้ำมันน้อย
เอาแล้วรถไปไหน
รถน้ำมันหมดจอดอยู่ปั๊ม
น้ำมันหมด เอา
ยืมจักรยานเข้ามา
ไม่เดี๋ยวเอานี่ไปใช้ก็ได้นี่ตั้งหลายคัน
ฮะโอ้ยเฮ็ดลำบากไปแต่
มามามานั่งมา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 
มามามา
โอ้
วันนี้ไปเอาไอ้เลขนั้นมา
อะ มัน
เอาเลขรับสายเขมร
เอ้าไหนบอกว่ารับสายเขมรไม่ให้นานแล้วนี่
เขาเพิ่งส่งมาเนี่ย
เขาเขาเพิ่งเพิ่งจะให้อีก
เขาเพิ่งคือ
โอ้มันมืดมามามานั่งตรงนี้มาจะได้สว่างสว่างเอาเชิญเชิญเชิญนั่งตรงนู้นดีกว่า
เขาเพิ่งจะให้มาเลยก็เลยเอามาเลย
อ่ะ
โอ้
เอานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่โอ้เมื่อยปะ
เหนื่อยเหนื่อย ผมมันเหนื่อย
โอ้นั่ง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  โอ
เหนื่อย้มากเลยพี่โอ
โอ้เหนื่อยมาก
ไอเหนื่อยไอไปเอาเลขก็ไม่เหนื่อยหรอกไอเหนื่อยตอนน้ำมันหมดนี่แหละเข็นเข็นรถไปไปจอดไว้ที่ปั๊ม
เออ เออ
ไปจอดไว้ที่ปั๊มแล้วก็ไปยืมเนี่ยไปยืมจักรยานเด็กปั๊มมา
ยืมจักรยานเข้ามา
อ่า
โอ้ดีนะเนี่ยบ้านพี่อยู่ใกล้
ครับอยู่ใกล้ก็อยู่ใกล้อยู่นะประมาณสองสามโลอ่ะ
เออสองสามโล
เออผมถีบมานะผม
ปั่นจักรยานมา
เออว่าจะให้พี่ไปรับก็โทรแล้วโทรอีกพี่ก็ไปรับสักทีเนาะ
โอ้ ไม่พอดี พอดีไม่ได้เปิดโทรศัพท์ไม่ได้เปิดเครื่อง
อ๋อ ด้วยเหตุบาปน้องแต่น้องอุตส่าห์จะมาอาศัยบารมีเยอะหน่อย้
โอ
ไว้ไว้จะให้โอนเงินไปให้เรียบร้อย
อ่ะ
<laughs> ไม่รับสักทีก็เลยเอ้า
<laughs> โอ้ไอ้
ตัดสินใจยืมจักรยานเข้ามาจะได้แบบมาถ่ายคลิปแล้วก็
ไอ้ปะ อืม
ขอเงินกลับผมก็จะได้กลับบ้านเลยกลับสุรินทร์เลย
อืม ไอ้ประวัติทำไมจนแบบนี้วะ
ฮะ
<laughs> ทำไมจนแบบนี้
ไปไปเพชรบูรณ์หมดไปเยอะ
ไปไปดูหิน
ไปดูหินหมดไปเยอะเลย
หินหินคล้ายงูน่ะ
ครับหมด
ที่เพชรบูรณ์
ค่าห้องค่ากินหมดประมาณเกือบโอ้เกือบหมื่นนะพี่ตังค์หมดเกลี้ยงเลย
อืม ตังค์หมดเกลี้ยงเลย
อ่าจะเอาเลขหรือจะเอาอะไรดิจะเอาเลขหรือจะเอา
ก็ก็จะเอาเลขเอาเลขก่อน
เขาเขาเขายิ่งด่าผมลีลาลีลาเลย
เออ เออเอาเอาเลขก่อนแหละมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
นะ เอาถึงขนาดนี้
ที่ว่าสายอ่ารับสายเขมร
อ่า
ที่เคยเข้าบ่อยๆเมื่อก่อนนี้เนาะ
ครับ
มันหยุดไปกี่งวดแล้วนี่เขาเขาเพิ่งจะให้มาบอก
สามเดือนนะ
สามเดือนแล้ว
สามเดือนสามเดือนแล้วนะ
ตอนตอนนี้ให้มาอีกแล้ว
อ่า
อืม
ก็เขาก็เลยให้มาเห็นนี่อยู่ก็เลยอ่ะให้ไป
อืม
อย่าอย่าไปดราม่าเรื่องมงเขมรเรื่องมันก็เรื่องของเขาอันนั้นนะ
อ่าเออ
อันนี้ก็คือฉายาเขารับสายเขมรนะ
อืม
อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วอยากดูตั้งนานแล้ว
พร้อมแล้วนะนี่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 
เอา หวยซองหน่อย
นี่ลับ
รับ
สายเขมร
สายเขมร
ลับสายเขมรของแท้
ของแท้
แท้บ่แท้บ่ฮู้ดอกแล้วแต่เจ้าเบิ่งเอา
อ่ะ
เอาไม่ไม่ไม่ทักทายผมเลยเนี่ยไม่ทักทายอะไรผมเหรอ
ไป ไม่รู้จะทักอะไรเนี่ยครับ
เอาไปทักทายว่าผมแปลกไปอะไรไปเหรอ
อ่ะหนวดหนวดเขาหายไป
อุตส่าห์จะให้ทักทายสักหน่อย
<laughs> รู้สึกรู้สึกว่าหล่อขึ้นอยู่
เออรอไหมขึ้นเออผมผมผมรู้ตัวนะว่าผมถ้าเวลาผมโกนหนวดเนี่ย
เออหล่อหล่อ เออ อืม เออ
ความหล่อมันจะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เออแต่ความ
เออ
ผมไม่ชอบหน้าเด็กแกเป็นคน
มีหน้า เออมีหน้าเห็นมี เห็นมีคนทักบอกว่าหน้าเด็กขึ้น
เออ
เออ
เอา
อ่ะ
เอาแล้วกันเนาะ
อ่ะดูดู
มาแล้วดูแล้ว เอาผมจะดูอู้ เลขถูกใจมากเลยพี่
ถูกใจมากเลย
เลขตรงใจที่ผมไป
อืม
ที่หินเลย
อืม
ที่หินน่ะผมไป ได้
แม่น้ำเข็ก
ผม ผมไปที่แม่น้ำเข่งผมได้ศูนย์ ห้า
ได้ศูนย์ห้า
โอ้ไม่ใช่สามห้าเก้า
อ๋อสามห้าเก้า
เออไปไปที่แม่น้ำเข่งอ่ะได้สามห้าเก้าที่ผมว่าผมเห็นที่หินน่ะ
อืม เดี๋ยว
ได้ดูคลิปผมบ้างไหมนี่
ดู
ฮะ
ดู
ดูอ่ะ
ดู
แน่ใจไม่ได้ดูคลิปผม
<laughs> ได้ดูดูดู
ดูแล้วทำไมไม่รู้ว่าผมได้เลขอะไร
มันยังดูไม่ถึงตัวเลข
โอ้โอ้ไปต่อเอา โอ้ยิงนี่เอา
เอาเอาเอาดูดูดู
ผมได้ที่นั้นอ่ะสามห้าเก้า
อืมได้มาจาก
เออแล้วก็ที่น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 ี่รับสายเขมรส่งมาให้นี่
หิน เออ อ๋อ
เอาเอาเอาพี่เกียรติพูด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูหน่อย
ไม่พูดจะดูหรือไม่ดูนี่ฮะ
ดูก็จะดูอยู่นี่มันถือกล้องนานแล้วนะเนี่ย
ฮะจะดูไม่ดูเอา
โอ้เอา
นี่
ที่นู่นได้สามห้าเก้า
ได้สามห้าเก้า
แม่น้ำเขกอ่ะ
ใช่
อันนี้เอาเอาเอาขยับมาตรง อกหน่อยเออนี่นี่นี่
อ่านี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมัน
อันนี้ได้
กล้องมันไม่ได้ต้องถืออย่างนี้ก่อน
อ่านได้ไหม
อ่ะ
ชัดไหมชัดไหม
อ่ะโอเคโอเค
อ่าโฟกัสที่ใบหน้าหล่อๆของผมนะ
อ๋อ
ตัวเลขก็น้อยๆหน่อย
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
เออดูที่หน้านะ
ต
บ้าง
ตอนนี้ผมถือกล้องอยู่ห้าตัว
ต้องถาม ต้องถาม เอฟ ซี นั้นต้องถาม เอฟ ซีว่า
เออ
หล่อขึ้นไหมถ้าหล่อกดหนึ่ง
อืม
ไม่ไม่หล่อกดสอง
ผมกดสองคนแรก <laughs>
โอ้ตายตาย
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบ
เอาพูดจาแบบนี้ไม่ได้ให้ดูเลยพูดใหม่กดเดือกดสอง
<laughs> อ่าอ่า กดหนึ่ง
เออกดหนึ่งใจดู
อ่ากดหนึ่งกดหนึ่งอ่าอ่าอ่า
กดหนึ่งก็แสดงว่าเราอ่ะ
แปด แปดห้าเก้า
เออ
แล้วก็ สองตัวมี
หนึ่งสาม
หนึ่งสามแล้วก็
กับสามสาม
สามสามแค่นั้น
อ่า
รับสายเขมรกลับมาแล้วเด้อพี่น้อง
รับสายเขมร อ่า
อ่า เอฟ ซี
หนึ่งสามกับสามสาม
หลายๆคนก็รออยู่นะเมื่อไหร่
ครับ
อ่ารับสายเขมรจะปล่อยตอนนี้ปล่อยมาแล้วนะครับ
อ่า ปล่อยมาแล้ว
อ่ะปล่อยมาแล้ว
ถามหาเราก็จัดให้นะ
อ่ะนี่ตัวจริงเสียงจริงไปรับมากับมือ
ฮะ ไปรับมาแล้วไปรับมาไม่พอน้ำมันดันหมดเลยไอ้สำคัญเรื่องน้ำมันหมดเลย
<laughs> อ่าโอโอเคพอแล้ว
ไอ้เรื่องไปรับไม่เท่าไหร่
อ่ะพอพอพอ
เอา ขอแค่นี้นะ
อ่ะ แค่นี้แหละ
ฮะ
แค่นี้แหละ
แค่ได้ตัวเลขแล้วก็แค่นี้ลูกนี้คุยยังไม่ให้ดูตัวเลขดีกว่า
ได้ได้ตัวเลข แล้ว เออ โอเค
เอาโอเค ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ
อ่ะ
ที่กดติดตามอย่าลืมเด้อเนาะด่าบ้างก็ด่าให้พอดีพอดีนะครับ
ครับผม
อย่าด่าแบบโอ้ยส้นตีนพ่อแม่อย่างงู้นอย่างนี้นะ
<laughs> เออ
อ่ะรับไม่ได้นะรับไม่ได้
จะ จะด่าเลยเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เดือดร้อนเลยเนาะ
เออ ก็ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ดูเราแค่นั้นนะครับ
เออ ก็แค่นั้น
ฝากไว้ให้คิดเนาะนะครับขอบคุณมากๆคร
ครับ ขอบคุณครัับสวัสดีครับ
บ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น